5 อาหารช่วยนอนหลับลดพุงลดไขมันเร่งด่วนภายใน 7 วันครับ 5 ขั้นตอนนะครับที่ผมแนะนำให้ท่านทำตามนี้เลยนะครับในช่วงเย็นนะครับแล้วท่านจะนอนหลับสนิทไปทั้งคืนรวมทั้งน้ำหนักลดลงไวแบบจี๊ดๆ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 อาหารช่วยนอนหลับลดพุงลดไขมันเร่งด่วนภายใน 7 วันครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับอาหาร 5 ชนิดนะครับที่จะช่วยให้การนอนหลับของท่านนั้นยอดเยี่ยมกว่าที่เคยรวมทั้งช่วยลดพุงลดไขมันลดต้นขาแบบเร่งด่วนแล้วครับ7 วันเนี่ยรู้เรื่องกันเลยทีเดียวนะครับอาหารกลุ่มที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนี้นะครับควรจะมีส่วนประกอบนะครับไม่ใช่ควรหรอกเขามีส่วนประกอบพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่านหลับได้ดีเช่นทริปโตเฟนซีโรโทนินกาบาแมกนีเซียมแล้วก็เมลาโทนินครับพวกนี้นะครับถ้าอาหารอะไรมีสารพวกนี้เนี่ยก็มักจะทำให้ท่านหลับได้ดีแต่อาหารหลายๆอย่างมีสารพวกนี้ครับแต่ก็มีแป้งและน้ำตาลแฝงสูงทำให้หลับได้ดีแต่อ้วนด้วยเช่นอะไรเช่นพวกกล้วยส้มอินทผลัมข้าวนมพวกนี้ดีไหมดีทำให้หลับดีแต่ทานมากไปมันจะอ้วนเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เอาแบบหลับดีแล้วไม่อ้วนด้วยนะครับนั่นก็คืออันแรกครับปลาแซลมอนครับปลาแซลมอนนะครับมีวิตามินดีสูงมีโอเมก้า3สูงซึ่งจะช่วยเร่งให้ร่างกายผลิตสารที่ชื่อว่าซีโรโทนินทำให้การหลับนั้นดีและยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนั่นเองครับตัวปลาแซลมอนมีโปรตีนที่สูงมีไขมันดีที่สูงกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญไขมันไปใช้นะครับให้ร่างกายเผาไขมันเป็นแบบนี้ดีมากๆครับโปรตีนที่สูงเสริมสร้างกล้ามเนื้อสร้างเตาเผาพลังงานในร่างกายลดน้ำหนักอย่างยั่งยืนนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่2ครับแอลมอนด์นั่นเองครับถั่วแอลมอนด์นั้นมีแมกนีเซียมสูงมากๆแมกนีเซียมที่สูงทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายทำให้การหลับนั้นมีประสิทธิภาพง่ายขึ้นและ relax นั่นเองครับเพราะฉะนั้นแนะนำมากๆสำหรับแอลมอนด์นะครับแอลมอนด์ไขมันดีสูงมากๆมีโปรตีนพอสมควรเลยและแป้งต่ำเหมาะมากๆครับสำหรับผู้ที่ทาน ketogenic diet low carb diet ทำ intermittent fasting ซึ่งท่านจะมีสุขภาพดีและมีอายุที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่3ครับอันนี้เหมาะกับทุกผู้ทุกคนเลยครับนั่นก็คือไข่ครับตัวไข่ครับไม่ว่าจะเป็นต้มนึ่งทอดเจียวอะไรก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดไปทอดไปเจียวใช้น้ำมันผมแนะนำให้ใช้น้ำมันจากธรรมชาติไม่ใช่น้ำมันพืชที่ผ่าน process สูงๆนะครับเพราะการที่มีน้ำมันพืชผ่าน process สูงๆเนี่ยมันจะมีโอเมก้า 6 สูงจะทำให้หลอดเลือดท่านอักเสบนั่นเองนะครับตัวไข่เนี่ยนะครับมีเมลาโทนินที่สูงนะครับเมลาโทนินเนี่ยนะครับเขาสกัดมาเป็นเม็ดยาเพื่อให้ท่านกินแล้วนอนหลับได้ดีเลยแต่ว่าเราไม่ต้องไปกินฮะเรากินไข่แทนไข่ต้มสัก2ฟองทานตอนสัก6 โมงเย็นเนี่ยสัก4 ทุ่มเนี่ยหลับสบายเลยนะครับนั่นก็คือ อาหารชนิดที่ 3 นั่นเองก็คือไข่นั่นเองครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่4ครับนั่นก็คือผักใบเขียวนะครับผักใบเขียวเนี่ยแป้งจะต่ำนะครับและมีแมกนีเซียมที่สูงอย่างที่บอกครับแมกนีเซียมทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายการหลับเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะครับและไม่พอครับตัวผักใบเขียวยังมีกากใยที่สูงนะครับขับถ่ายคล่องขับถ่ายดีเราก็นอนหลับสบายท้องไม่อืดใช่ไหมครับยังไม่พอครับตัวพวกผักใบเขียวเนี่ยมักจะมีแป้งต่ำเพราะฉะนั้นท่านทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแต่ถ้าเกิดท่านไปทานผักที่อยู่ใต้ดินเช่นหัวเผือกหัวมันเนี่ยนะครับหลับดีเหมือนกันฮะแต่อ้วนเพราะว่าในที่สุดแป้งเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนั่นเองนะครับคราวนี้มีแถมอีกนิดครับถ้าผักที่มีโปรตีนสูงและสีเขียวเช่นนะครับพวกแอสพารากัสหน่อไม้ฝรั่งนะครับหรือพวกบรอกโคลีพวกนี้นะครับก็มีโปรตีนสูงแบบนี้ทานปุ๊บเนี่ยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วยสร้างเตาเผาพลังงานได้ด้วยก็แนะนำเลยนะครับแล้วมาต่อกันสุดท้ายนะครับอาหารชนิดที่5ครับนั่นก็คือชาคาโมไมล์นั่นเองครับตัวชาคาโมไมล์เนี่ยมีสารที่ชื่อว่าอะพิจินินนะครับอะพิจินินเนี่ยจะช่วยทำให้การนอนหลับดีขึ้นลดความเครียดนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีการทานชาคาโมไมล์เพื่อให้ร่างกายนั้น relax หลับได้ง่ายนั่นเองครับยังไม่พอครับในชาคาโมไมล์ยังมีสารที่ชื่อว่ากาบานะครับตัวกาบาเนี่ยก็จะทำให้การหลับนั้นดีขึ้นนั่นเองครับและตัวชาคาโมไมล์นั้นไม่มีคาเฟอีนครับเพราะนั้นคนที่ sens ต่อคาเฟอีนมากๆเนี่ยก็สามารถทานชาคาโมไมล์ได้อย่างสบายแล้วก็ไม่มีปัญหาต่อเรื่องการนอนเลยนั่นเองครับผมและนี่ก็คืออาหาร 5 ชนิดครับที่จะช่วยให้ชีวิตของท่านนั้นง่ายขึ้นนอนหลับง่ายขึ้นแถมควบคุมนะครับหุ่นต่างๆนะครับรอบเอวนะครับต้นขาพุงนะครับทำให้ชีวิตของท่านนั้นยอดเยี่ยมอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับโอเคครับคราวนี้ครับ ผมขออนุญาตสรุปนะครับ 5 ขั้นตอนนะครับช่วงเย็นนะครับที่จะทำให้ท่านหลับสนิททั้งคืนและน้ำหนักลดไวแบบสุดๆครับ ขั้นตอนทั้ง 5 ของเราเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับสำคัญมากๆเลยสำคัญมากๆเลยและต้องทำ5ขั้นตอนนี้เรียงกันไปไม่ควรข้ามนะครับและควรทำตามให้ครบครับขั้นตอนที่1ครับ4โมงเย็นถึง6โมงเย็นแนะนำให้ท่านเดินโดนแดด 45-60 นาทีแค่เดินก็พอนะครับใครอยากวิ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับตามสะดวกนะครับช่วงนี้ท่านจะได้วิตามินดีจากแสงแดดได้ยอดเยี่ยมมากๆได้อากาศบริสุทธิ์ได้การออกกำลังกายแบบสบายๆรีแลกซ์ร่างกายทุกอย่างและจะเป็นช่วงเวลาที่เรากดเมลาโทนินให้ต่ำลงนะครับเพื่อให้เจ้าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยหลั่งออกมาในช่วง3ทุ่มถึง4ทุ่มจะทำให้ท่านเข้านอนได้ดีนั่นเองนะครับช่วงเวลาที่2หรือ step ที่2นั่นก็คือเวลาประมาณ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับเป็นช่วงรับประทานอาหารเย็นผมแนะนำให้ท่านเพิ่มอาหารเย็นที่มีทริปโตแฟนนะครับลงไปในมื้อเย็นเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตัวทริปโตแฟนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของเจ้าซีโรโทนินเป็นสารแห่งความสุขในชีวิตของเรานั่นเองนะครับอาหารที่ผมแนะนำ5อย่างนะครับ1ไข่2เนื้อสัตว์3ถั่วเปลือกแข็ง4ชาเขียวและ5ดาร์กช็อกโกแลตที่ 70% ขึ้นไป 85% ได้ยิ่งดีครับสลับกันทานนะครับไม่ใช่ทานมื้อเดียวใส่ไปทุกอย่างนะครับมาต่อกันที่ step ที่3ครับก็คือช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาคือช่วงเวลาของการเตรียมตัวของวันพรุ่งนี้นะครับท่านต้องใช้ของอะไรนะครับต้องแต่งตัวอะไรต้องกระเป๋าต้องใส่อะไรนะครับเครื่องสำอางอุ่นเยอะแยะไปหมดท่านเตรียมตัวช่วง 19 ถึง 20 นาฬิกาแบบนี้สุดยอดครับท่านจะนอนหลับได้โดยไม่กังวลนะครับแบบนี้สำคัญมากๆนะครับมาต่อ step ที่4ครับช่วงเวลานะครับ 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเป็นช่วงเวลาดูแลร่างกายตนเองนะครับใครยังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับผมแนะนำให้ออกกำลังกาย weight training ช่วงนี้สัก 15 นาทีแบบเบาๆนะครับไม่ต้องหักโหมมากจะทำให้ระบบเผาผลาญของท่านดีมากในช่วงที่ท่านนอนหลับ ต่อมาครับอันที่2ครับก็คือแนะนำให้ท่านอาบน้ำอุ่นก่อนเข้านอนจะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเข้านอนได้อย่างสบายสุดๆน้ำอุ่นนะครับเพราะน้ำเย็นจะกระตุ้นให้ท่านแบบสดชื่นตื่นเราแนะนำตอนเช้าถ้าน้ำอุ่นเราแนะนำก่อนนอนนะครับมาต่อกันที่ขั้นตอนที่5ครับขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดห้ามข้ามเด็ดขาดเพราะมันคือ1ชั่วโมงที่จะเปลี่ยนชีวิตท่าน ชั่วโมงที่ 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะครับผมแนะนำให้ท่านตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ 21 นาฬิกานี่แหละเพื่อจะทำ1ชั่วโมงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม 1 ชั่วโมงนี้ครับให้ท่านเอาโทรศัพท์ออกไปจากห้องให้ท่านเลิกดูทีวีให้ท่านลดอุณหภูมิห้องลงนะครับแล้วให้ท่านปรับไฟในห้องเป็นสีส้มนะครับปิดไฟสีขาวเพราะมันจะกระตุ้นทำให้ท่านนอนหลับได้ไม่ดีต่อมาครับแนะนำให้ท่านอ่านหนังสือที่เรียกว่ากลุ่มแบบ non fiction ไม่ตื่นเต้นไม่รู้สึกแบบอยากอ่านต่อมากจนเกินไปแบบซีรีส์อะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้ท่านนอนหลับได้ดีและสุดท้ายครับโยคะยืดเหยียดครับลองดูครับ5 step 5 ขั้นตอนนี้ผมมั่นใจว่าจะทำให้ท่านการนอนของท่านดีขึ้นแบบอย่างคาดไม่ถึงแน่นอนครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย